ข่าวลือที่เพิ่งกระฉ่อนไปทั่วตลาดในอำเภอปัวจังหวัดน่าน เรื่องของชายแปลกหน้าชาวเผ่ามง ที่ได้ค้นพบวัตถุลึกลับกลางดงดอย มันก็มีมูลความ เพียงพอที่เราจะต้องเร่งรีบออกเดินทาง แกะรอยเท้าที่เพิ่งผ่านไป สู่จุดหมายปลายทางที่คาดเดาไม่ได้ นอกเสียจาก เราจะบากหน้ากัดฟัน ย้อนตามทางเดินเก่าๆสายนั้น เพื่อข้ามห้วยข้ามเขา ไม่รู้กี่แห่งต่อกี่แห่ง มันเป็นวาระที่ต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง แบบตัวต่อตัว บนเส้นทางสายนั้น และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า รายการของเรา จะพาท่านไปรู้จักบุคคลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเปี่ยมด้วยแรงปรารถนายิ่งใหญ่ของนักเดินทาง ท่องเที่ยวไป เพื่อพิสูจน์ความจริงที่ได้ปรากฏขึ้น เรื่องราวที่ค่อนข้างเหลือเชื่อ ว่าจะเป็นไปได้ เป็นจริง และมีอยู่ที่ดอยภูคา ดงดอยที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,939 เมตร ที่ซึ่งมีผู้ค้นพบสถานที่ที่เรียกกันว่า เปลือกโลกล้านปี บนหลังคาประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดคอยชมในช่วงต่อไปนะครับ นับเป็นครั้งแรกที่รายการส่องโลก ได้นำเสนอเรื่องราวการสำรวจเส้นทางสายใหม่บนดอยภูคา ซึ่งเป็นเขตวนอุทยานและป่าสงวนแห่งชาติในอำเภอปัวจังหวัดน่าน ติดต่อกันมาจนถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่3และจะเป็นตอนอวสานของเรื่อง ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้คือ ภาพของสิ่งที่ชาวเขาเผ่ามง ได้ไปพบบริเวณยอดดอยภูคา มันคือหอยตัน หรือหอยที่กลายเป็นหิน ที่ชาวเขาได้สกัดแผ่นผา นำมาเร่ขายพ่อค้าในตลาดอำเภอปัว และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนจำนวนมาก พากันสงสัยและแปลกใจว่า ที่ใดที่หนึ่งบนดอยภูคา ขุนเขาที่มีความสูงเกือบ 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล จะปรากฏพบสิ่งที่เห็นอยู่นี้จริงหรือไม่ หรือว่าชาวเขาผู้นั้น ปั้นแต่งมันขึ้นมาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เพื่อหลอกขายสินค้าที่ได้ตั้งราคาไว้ค่อนข้างจะแพงชิ้นนี้ เหตุการณ์ดังกล่าว เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ข่าวดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างยิ่ง จากบุคคลในวงการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับนายพงษ์พัฒน์ธีระประเทืองกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนปัว และประธานศูนย์วัฒนธรรมแห่งเดียวของทางอำเภอ หลังจากนั้นอีก2 วัน ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม ได้มีการจัดทีมงานพิเศษ เพื่อสำรวจความจริงเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษ หลังจากได้มีการนัดหมายกับเจ้าของสินค้าหอยตันรายนั้นแล้วว่า หากรับที่จะเป็นผู้นำทาง เดินทางไปยังแหล่งที่พบหอยดังกล่าว และได้พบเห็นสภาพสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เป็นไปตามคำบอกเล่า จนเป็นที่พอใจของคณะสำรวจชุดนี้แล้ว คือสามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งของสถานที่ที่ไปพบ และบันทึกภาพด้วยกล้องวิดีโอเทปที่จะนำติดตัวขึ้นไปถ่ายแล้ว ก็จะตบรางวัลให้อย่างงาม ในจำนวนเงินที่ไม่เป็นที่เปิดเผย จังหวัดน่าน เป็นหนึ่งในจังหวัดทางตอนเหนือของประเทศ มีพื้นที่2 ใน 3เป็นป่า อยู่ห่างจากกรุงเทพกว่า 700 กิโลเมตร หรือจะพูดง่ายๆว่า จังหวัดน่าน อยู่ห่างจากทะเลค่อนข้างไกลโข การที่ได้มีผู้ค้นพบเปลือกหอยแครง ฝังตัวอยู่ในหิน บนยอดเขาที่มีความสูงนับเป็นพันๆเมตร จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง และหากได้เหลียวหลังย้อนกลับมาดูอดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไป ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นอีกว่า บริเวณที่พบหอยดังกล่าว คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า เปลือกโลกล้านปีหรือไม่ และจะเป็นไปได้อย่างไร ที่เปลือกโลกที่เคยทับถมอยู่ในทะเล ได้มาปรากฏตัว ในส่วนที่ไกลโพ้น และอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากมายขนาดนั้น และผู้ที่จะให้ความกระจ่างเรื่องนี้เกิดขึ้นดีที่สุด คือผู้ที่ได้ร่วมทีมงานคณะสำรวจในครั้งนั้นด้วย คืออาจารย์จรูญ วรรณวิไล อาจารย์หัวหน้าฝ่ายโสตศึกษาของโรงเรียนปัว ซึ่งได้นำกล้องบันทึกเทปโทรทัศน์ ไปถ่ายทำรายละเอียดของการเดินทาง และสิ่งที่ได้ค้นพบมาวันนั้น
หินที่เห็นเนี่ยนะครับ จะมีหอยแครงฝังอยู่ตลอดเลยนะครับ อย่างตรงมือชี้นะครับ ก้อนนี้ก็มี 3-4 ตัวด้วยกันนะครับ ก้อนนี้ก็เห็นชัดๆเลย 2-3 ตัวฝังเรียงกันอยู่เลยนะครับ เราสกัดออกมาจริงๆ ซึ่งแต่เดิมนั้นเราคิดว่าคงมีคนโกหกหลอกลวงเราไปเอาหอยจากทะเลมาทิ้ง แล้วเอา มาขายให้พวกเราอย่างนั้น ซึ่ง เราก็ ขึ้นไปพิสูจน์จริงๆแล้วไปสกัดเอาลงมาเพื่อเอามาเป็นหลักฐานให้ดูเผื่อว่ามีคนสนใจนักโบราณคดีนักธรณีวิทยาอะไรจะมาติดต่อทีหลังนะครับเราก็จะได้ให้ดูได้แต่ว่าเรายังไม่ได้ให้ส่งไป ตรวจสอบที่ไหนเลยว่าเป็นยังไง
ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะเปิดได้ไหม
ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดได้ครับ
การเดินทาง
การเดินทางก็ถ้าเขาทำก็คงจะต้องมีที่พักระหว่างทาง ซึ่งความจริงเขามีอยู่แล้วเป็นไร่ฝิ่นและเป็นไร่ล้างซึ่งมีแหล่งน้ำเขาจะขุดแหล่งน้ำไว้แต่เราไม่รู้เพราะเราไปใหม่ๆจนกระทั่งเรากลับออกมาแล้วไปเจอ ผู้พัฒนาชาติไทยท่านบอกว่ามีแน่นอนแหล่งน้ำจะอยู่ข้างๆไอ้ที่พักเขานั่นเองแต่พวกเราไม่รู้ เราต้องไปกินน้ำต้นกล้วยเพราะเราไม่รู้นี่เอง
เปลือกหอยล้านปีที่อาจารย์จรูญและคณะสำรวจนำตัวอย่างมาให้ดูกันนี้ ได้มาจากส่วนไหนของดอยภูคา โปรดติดตามรายการของเราต่อไป ช่วงสุดท้ายนี้ อาจารย์จรูญ จะได้นำภาพเหตุการณ์ต่างๆที่ได้ไปบันทึกไว้ มาเสนอสู่สายตาท่านผู้ชม เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งว่า เปลือกโลกล้านปีที่ได้ไปค้นพบนี้ หน้าตามันเป็นอย่างไรกันครับ ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอปัว คือสถานที่แสดงเรื่องราวบางส่วนที่ผ่านมา ของตำนานเก่าแก่ในแผ่นดินทางตอนเหนือ ของบางอย่าง ได้รับบริจาคจากประชาชนและผู้ปกครอง ที่เห็นความสำคัญในการตั้งศูนย์วัฒนธรรมแห่งแรกของอำเภอ ในเขตโรงเรียนปัว เครื่องมือเครื่องใช้บางอย่าง ได้ถูกเก็บรักษาสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย และมีบางชิ้นเหมือนกัน ที่ได้ขุดค้นพบขึ้นมาภายหลัง แต่ยังไม่มีชิ้นใด ในศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ จะเก่าแก่เท่ากับเปลือกหอย ที่ฝังตัวอยู่ภายในก้อนหิน ที่ได้นำมาแสดงรวมอยู่กับสิ่งต่างๆด้วย อาจารย์จรูญ ได้พาเรามาดูแผนที่ของตัวอำเภอปัว และได้ชี้เส้นทางที่ใช้ในการไปสู่แหล่งที่ค้นพบตัวอย่างของหอย ที่ยังไม่มีใครทราบว่า มันได้มาอยู่บนยอดดอยแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน พวกเราเดินทางมาที่บ้านพักของอาจารย์จรูญ ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการตกแต่งอาคารให้ดูสดใสขึ้น ที่นี่ เราได้พบกับคุณสนิทเนตรทิพย์ ซึ่งเป็นอีกผู้หนึ่ง ที่ได้ร่วมคณะออกเดินป่าทำการสำรวจด้วยในวันนั้น พวกเราได้ขอให้ท่านทั้งสองเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ได้ไปพบมาระหว่างการเดินทาง อาจารย์จรูญ ได้นำเครื่องเล่นวิดีโอเทปมาฉายประกอบไปด้วย
อันนี้อยู่ที่บ้านไร่นะอันนี้คือเส้นทางที่เราไปแล้ว เราไปถึงป่าตรงป่าดงดิบแล้วจะมีต้นปาล์ม คณะเราก็บอกว่าหยุดถ่ายต้นปาล์มก็เลยหยุดถ่ายต้นปาล์ม จะมีต้นปาล์มยักษ์ที่เห็นที่คุณ ลุงโลดชี้นั่น
ใครเป็นคนชี้ฮะ
คุณลุงโลดเอกนันตกุลเจ้าของร้านสุเกียวนะครับ ซึ่งเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปในครั้งนี้ทั้งหมดเลย นะครับ
ไปครั้งนั้นไปทั้งหมดกี่คนครับ
ทีแรกนั้นเราบอกว่าจะมีคุณอนันต์จากไทยวัฒน์ แล้วก็รองนคร ผู้พันนครนะครับรองผบ.กลป.กลางไปด้วยแต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆแล้วทุกคน ก็ไม่ไป
ครับ
โรงเรียนก็เลยให้ผมไป กับคุณลุงโลด2 คนแล้วมีผู้นำทาง
ครับ
ผู้นำทาง ซึ่งก็จะมีคุณถนอมแล้วก็ไป ได้คนคือนายตัวหนูไส้ย่างบ้านปางแกนะครับ
ในจอเห็นไหมครับ
ในจอก็จะมีนะครับ
นี่อะไรฮะที่
มีเดียว
ตอนนี้คือต้นปาล์มนะครับ
อาจารย์ถ่าย
วันนี้คือต้นปาล์มยักษ์ที่เราถ่ายมา ปกติต้นปาล์มนี่ถ้ามันชาวเขาเขาเจาะแล้วถ้าปรากฏว่ามีน้ำมันเขาก็จะล้มลง
ครับ
เพื่อให้สัตว์ป่ามา กิน
ต้นนี้เขาก็ไปเจาะแล้วนะ
เขาเจาะดูแล้วนะครับ
ดูแล้ว
นี่ใครฮะนี่
อันนี้คือน้องเขยของนายถนอมนะครับเขา
ครับ ไปด้วยใช่ไหม
ไปด้วยฮะ
นี่อะไรครับ
อันนี้คือไล่ฟินแล้วครับผ่านไล่ฟินแล้ว
ห่างจากจุดเดินทางมาเท่าไหร่ฮะกี่ชั่วโมงฮะ
ตอนนี้ ห่างจากจุดเดินทางตอนนี้เรามาถึงบริเวณนี้เวลา 16 นะครับ เวลา 16 นาฬิกาซึ่งเดี๋ยว
สี่โมงเย็น
ครับ 4 โมงเย็นเราออกเดินทาง จากปัวนี่ 9 โมงนะครับเสร็จแล้วก็ไป ถึงบ้าน
ค้างห่อ
ค้างห่อเลยเวลา 11 โมง 10 นาทีเราก็ออกเดินทาง เรามาถึงจุดนี้จาก 11 โมง 10 นาทีมาถึงนอกจากพักกินข้าวกลางวันแล้วเราก็จะมาถึง
นี่
นี่ผู้จัด
นี่คุณลุงโลดนะครับ
คุณรุ่งโรจน์นะฮะ
ครับ เราก็จะไปถึงประมาณ 4 โมง 4 โมงเศษๆนะครับเพราะว่าตอนถ่ายตรงนี้รู้สึกจะกดเวลาไว้ด้วย
ครับ
นะครับ จากจุดนี้บริเวณนี้แหละครับที่เห็นป่าตรงนี้คือบริเวณที่เป็นลำห้วยแล้วก็มีหน้าผาซึ่งมีหินอยู่หินที่มีหอยอยู่นะครับ
ห่างจาก
ห่างจาก
ที่พบหิน ที่พบหอยนะครับ
ครับคือจุดนี้คือจุดที่มีหอยเลยนะครับจุดนี้ครับ
ห่างเท่าไหร่ จุดนี้เลยฮะ ไร่ฝิ่นนี่ประมาณกี่ไร่ได้ฮะ
ไล่ฝิ่นนี่
นิดเดียว
นิดเดียวฮะเห็นไหมฮะเวลา 16:04 นะฮะ
ครับ
คือวันที่เราไป
วันที่14
วันที่
มีนา
14 ครับเดือนมีนาตามชีทที่คุณอเมริกาให้
ครับ นี่ถ่ายเก็บบริเวณไร่ฝิ่นไว้ก่อนใช่ไหม
ครับที่ไล่ฝิ่นแล้วก็ซูมไปถึงบริเวณที่เขาบอกว่ามีหอยแล้ว
เดี๋ยวถ้าเผื่อผ่านตรงที่มีหอยอาจารย์ช่วยชี้หน่อยนะครับ หรือคนละด้านกันนะอันนี้
ด้านผ่านไปแล้วครับเนี่ย
ผ่านไปแล้วใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็ย้อนกลับมาถ่ายชัดๆที่ฝิ่นอีกทีดอกฝิ่นแต่เป็นฝิ่นที่เขากรีดเสร็จแล้วนะฮะ กรีดเสร็จแล้ว
ข่าวเรื่องข่าวที่ทราบว่ามีหอยอยู่นี่
คุณรุ่งโรจน์ครับ
พอจะเล่าได้ไหมว่าใครเป็นคนติดต่อมาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ คือทีแรกนะครับคุณรุ่งโรจน์เอาหอยมา บอกว่าชาวเขาลงมาเอามาจากหน้าผาที่บ้านค้างห่อ แล้วมาให้ท่านผู้อำนวยการดูว่า ท่านผู้อำนวยการก็บอกว่า ไอ้ถ้าอย่างนั้นเมืองน่านมันก็คงเคยเป็นทะเลมาก่อนตามข้อสมมุติฐานเดิมนะครับแล้วปรากฏว่าท่านบอกว่าท่านไม่มีเวลาให้ผมไปหรืออาจารย์ทวีไป อาจารย์ทวีท่านติดจะบวช พระตอนภาคฤดูร้อน ก็เลยบอกว่าผมไปก็ได้ พอไปแล้ว ก็ ไปเพื่อพิสูจน์แค่นั้นเองนะครับว่ามันจริงไหมเพราะท่านกลัวว่าจะมีคนเอาจาก
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับบริเวณนี้ครับที่เราเริ่มสกัดหอย
เป็นแนว หน้าผากว้างยาวยังไงมั้งครับอาจารย์
อันนี้แนวหน้าผาจะเป็นหน้าผา3ชั้นนะครับชั้นบนสุดจะเป็นดินนะครับเสร็จแล้วความยาวจากช่วงทั้งหมดนี่ประมาณ12เมตรนะครับช่วงที่เราไปเจาะนี่ประมาณ12เมตรแต่จากคำบอกเล่าของคนนำทางคือตัวหนู กับเราเยอร์นั้นจะบอกว่ายังเจออีกข้างบนแล้วบนนี้ยังมีถ้ำด้วยนะครับแต่ถ้ำเราไม่ได้เข้าไปเพราะเขาบอกว่าจะต้องรีบออกก่อนให้พ้นป่าดงของเขาก็คือคล้ายๆกับดงดิบนะครับอันนี้คือตัวหอยที่เราเจาะได้
มีถ้ำ
ตัวแรกเลยที่ไปวันแรก
ทำไมต้องรีบออกครับมันมีสัตว์ร้ายหรือไง
ไม่ใช่มีสัตว์ร้ายครับเพราะว่ามันค่ำมืดแล้วก็
แสงอาทิตย์ไม่เคยเห็นเลย
เดิน มองไม่เห็นเลยนะครับ
ครับ
เวลาเดินกลับ
กลางวันเดินในอย่างกับตอนเย็นนะตอนเช้านะ
วันนั้นเตรียมเครื่องมือไปเจาะด้วยฮะ
เรามีเหล็กสกัดไปอันเดียวครับมีค้อนกับเหล็กสกัดอันเดียว
ไม่ใช่ขวาน
ครับ ปกติชาวเขาเขาก็จะใช้ค้อนทุบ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 อย่างเงี้ยครับถ้าแตกปุ๊บก็ใช้ไม่ได้เลยคนนี้คือคุณลุงโลดผู้นำทางอันนี้คือเราเยอร์นะครับ
ข้างหลังสีแดงนี่ฮะ
หลังๆสีแดงครับเราเยอร์ เป็นผู้พัฒนาชาติไทยนะครับ เขาบอกว่าไอ้นั่นบางทีเขาจะพบเป็นพวก แบบดินปั้นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ดินปั้นเป็นรูปอะไรฮะ
จาก เป็นรูปม้ารูปสัตว์นะครับ
รูปสัตว์
อยู่ในตัวหอยใช่ไหม
มีด้วย ไม่ครับอยู่ต่างหากครับ
นี่ อยู่ต่างหากอยู่ในผา
อยู่ในหิน
ครับอยู่ในผาต่างหากเนี่ยคุณสนิทคนขับรถเราไปแล้วก็เป็นคนเจาะสกัดทั้งหมดเลยนะครับ
เหนื่อยไหมฮะเส้นทางที่จะไปดู
ก็ เดินประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ เดิน5 ชั่วโมง
แทบจะขาดใจกันเหมือนกัน
คือเราไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับที่ไปมีปัญหาเพราะเราไม่เตรียมพร้อมเราต้องไปหาน้ำกินจากลำห้วย ซึ่งก็เป็นน้ำโคลนนี่แหละครับเรากินน้ำโคลน
เห็นว่าฟันต้นกล้วยกินกันเลย
อ๋ออันนั้นก่อนที่จะกินน้ำโคลนครับคือเรามันหิวจัดเกินไปมัน เลยหาวิธีว่าจะกินยังไงก็บอกน้ำจากต้นกล้วยก็มีก็ให้เขาล้มต้นกล้วยแล้วก็ฟันต้นกล้วย มันก็มีรสฝาดๆนิดๆแหละครับแต่ก็พอประทังได้ บังเอิญคนนี้ครับคุณถนอมนะครับคนนำทางที่อยู่บ้านปากกลาง
นี่เป็นแนว
นี่เห็นไหมชั้นบนนี้จะเป็นดินนะครับอันนี้จะเป็นหน้าผาลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นลดหลั่นกันลงมานะครับ
เอาไปเยอะนะฮะหอยที่วันนั้นน่าจะ
เราได้มาประมาณสัก3 กิโลกว่าเท่านั้นเองนะ3-4 กิโลก็เอามาแจกกันหมดครับ มาก็อยู่ที่บ้านคุณรุ่งโรจน์
ไว้ที่บ้านเฮียเขาก็แจก
ส่งไปศึกษาหาอายุมันบ้างไหมฮะ
ยังเลยครับคือโรงเรียนผมเอาก้อนนี้นะครับให้โรงเรียนเพราะว่ามันเป็นก้อนที่สมบูรณ์มีหอยมีอะไรฝังโรงเรียนก็บอกว่าถ้าสมมติว่า เขาสนใจก็คงจะมาดู
ก้อนใหญ่นี่มันเป็นเห็นด้านหน้าผาเดิมด้วยใช่ไหม
<laughs> สกัดออกมาตรงนี้แหละครับตรงที่กำลังงัดนี่แหละครับคือก้อนใหญ่ครับก้อนนี้แหละครับ
ก้อนนี้ใช่ไหม
ก้อนใหญ่ๆนี่กำลังเจาะออกมาตอนนี้
อ๋อมันไอตัวหอยนี่มันอยู่ในเนื้อของหิน
อยู่ในเนื้อของหินทั้งหมดเลย
ต้องสกัดแล้ว
มันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะมันอยู่ข้างใน
ปกติมองจะไม่เห็น
เราก็มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นครับคือเราสกัดตรงไหนหรือทุบตรงไหนก็ถ้าเจอปุ๊บเขาก็จะพยายาม
แล้วหอยเล็กๆมันก็มีติดอยู่นะที่ผาที่นั่นนะหอยเล็กๆตีเป็นหอย
นะเขาจะชี้เป็นจุดๆนะคือฝังที่ฝังอยู่
เป็นหอยแครงหรือเป็นอะไร
เป็นหอยพวกหอย
หอยแครงครับ
หอยแครงเป็นหอยอย่างอื่นอีกไหม
มีครับเป็นหอยเล็กๆหอยอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก
ส่วนมากตัวเล็กๆเราจะไม่สนใจอะไร
มันอยู่ระดับสูงประมาณเท่าไหร่
เราสนแต่หอยแครง
คิดว่าประมาณ 1,800 กว่าเมตร
1,800 เมตร
ครับพัน
มีทะเลอยู่บนยอดดอย
ครับบังเอิญผมได้ของรายการช่อง7ไว้คือรายการ Single World เขาพูดถึงการก่อตัวของผิวโลกนะครับแล้วผมไปอัดวิดีโอไว้ให้เด็กดูปรากฏเขาบอกว่ายอดหิมาลัยยังมีหอยอยู่ในทะเลแล้วเขาก็มีข้อสมมติฐานให้ว่ามันเป็นอย่างนี้มาก่อน
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นสมัยเมื่อโลกกี่ล้านปีไม่รู้
ชั้นดินมันดันตัว
มันดันมันเลื่อนขึ้นครับ
ครับ ที่อาจารย์บอกว่าเมื่อก่อนที่นี่เขาเรียกอะไรภูควัน
อ๋อที่ภูควันนั้นมันมีข่าวมาตั้งแต่ปี 2506 แล้วครับ
ครับ
ปี 2506 ที่ภูควันนี่ มันมีข่าวว่าเมืองน่านมีภูเขาไฟ
ครับ
ตอนนั้นผมยังเรียนปกสต้นอยู่ที่อุตรดิตถ์เลย ก็เลยย้อนกลับมาถามลุงลุงก็บอกว่ามีจริงๆแต่เป็นภูควัน
ยอดเขามีควัน
ครับมีควันขึ้นและมีควันกลุ่น
กลุ่น ก็แสดงว่า ที่ภูเชียงคาหรือภูขวัญเนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็เป็นภูเขาไฟ
ครับคงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
นี่คือก้อนที่เราสกัดได้ทั้งหมดเอามารวมกองไว้นะครับมารวมกองไว้แล้วก็จะเก็บลง
สกัดแล้ว
ก็ยังสกัดกันอยู่นะ
ใช้วันนั้นใช้เวลาสกัดอยู่นานไหมฮะ
ประมาณ30นาทีแค่นั้นเองครับเพราะเราไปถึง16 นาฬิกาเศษอยู่แล้ว นะครับ